บอกแล้วพี่บอกเขาแล้วเขามาเขา เอออันนี้เป็นตะกร้าตะกร้า
สปาเกตตี้ที่เขากินมันน่ากินมากจริงนะ
ผม
Yes, photo.
พี่ซันทำไมผมพี่ เป็นแบบ
What what you said
หน้าหมาแบบ
from from here? คือ
มาแล้ว
คือถ้าถ้าทางยุโรปทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นเมืองของเนี่ยสถาเขาเรียกว่าอะไรนะ สถาปัตยกรรม แกลเลอรี่ศิลปะวัฒนธรรมก็คืออยู่ในจุดที่รุ่งเรืองสูงสุดแล้วก็เลยมีเวลาว่างในการผลิตงานศิลปะ ประเทศที่จะผลิตงานศิลปะได้ดีก็คือประเทศที่แบบมีเวลาว่างแล้วอะเหมือนแบบไม่ไม่ส่วนใหญ่
มีประเทศหนึ่ง
อืม
แต่ประเทศไทยก็เยอะใช่แต่ศิลปะแต่ตั้งแต่เดิมอะมันมาจากราชสำนักนะ
ใช
มัน่ไม่ได้เริ่มจากประชาชนคนธรรมดา แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งมันสืบทอดมาได้ อย่างยาวนาน
เป็นร้อยร้อยหลายร้อยปี
เป็นพันปีเธอต้องนับไปถึงทวารวดี
เออใช่
เออ
ช่วยจัดการคนนี้เนี่ยค่ะเขาชอบทำอะไรแก่
ใครอ่ะ
ๆโหนะ อุ้ยโปนแม่
อันนี้คือเขาวาดโบสถ์นะเนี่ย เนาะ
เขาเล่นกันแล้ว เขารู้กันหมดแล้ว
ยังเครียดเรื่องลูก
ยังแค่ยัง
ยังเครียดเรื่องลูก
ตั้ง ตั้งค่าเหรอ
โอ้แต่ตอนนี้ฉันอะ
เออ
ตักกะแสรู้เปียกมาก
อ่า น้ำหอม ตอนข้างนอกแต่พี่จะบอกว่าหัวเราจะเหม็นมาก
พี่หนูพูดตรงนะตอนนี้หนูหนูตักแร้เหนียวแล้วอะ
มันเหม็นจริงๆเพราะว่ากลัวเขาอยู่ตรงนั้น
พี่แวนเราว่าเราออกไปนั่งตรงนั้นได้ปะ
ไม่มีที่
เหมือนอยู่แถวเนี้ย
เพราะเมื่อกี้พี่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่เราต้องนั่งข้างใน อืม
ไม่อยากเอาเรื่องเหรอ
พี่ผู้ชายเมื่อกี้ก็ดูแบบ เนียบเนียบเอาเรื่องคุณต้องอย่างนี้ก่อนนะคุณต้องอย่างนี้ก่อนนะ เออแล้วแบบว่า เพราะว่าเขากะว่าเหมือน เหมือนแบบกะว่าอยากให้สั่งหลายๆจานไม่ได้อยากให้สั่งแค่แบบอันนี้ไง เข้าใจได้
ตอนนี้พี่ชายกำลังเครียด ตั้งค่า setting กล้อง
ยังไงขอดูหน่อย
อ่ะ เอากล้องพี่ไปถ่ายเลย
โอ้แต่ปีก็จะหมดใช่ไหม อันนี้คือมองมองนี่ไงมองถนน ไหนดูสายตา
ตำไม่ตำมาเลยถาดหนึ่งใส่หมูยอมา ชิมีหมูยอ
บอกบอกทั้งร้านไทยแล้วก็บอกกะเพราแล้ว
เออ แต่ว่าเอาเอาเปรี้ยวกับเค็มใช่ไหมอร่อย
มีมีเมนูที่ต้องการพิเศษที่ร้านไทยไหมคะ
เออเออเค็มนั่นแหละ
ผมไลฟ์กลุ่มปิดใช่ไหม
คะ
ผมไลฟ์กลุ่มปิดนะ
อะไรกลมปิดใช่พี่ไม่ได้ทำอะไร
โอเค
ไม่ใช่ไม่
เออดูให้ผมหน่อยว่าผมไลฟ์กลุ่มปิดใช่ปะที่เฟซบุ๊ก
ไม่
มิสมิสแกนดูดูให้หน่อย
อ๋อ
ที่การถามว่า
เจอเช็คให้หน่อย
อ๋อไลฟ์ผิดเหรอ
เช็คเช็คว่า
เขาถามว่าใช้ปลาร้า
เออเจมไม่ได้ไลฟ์ในกลุ่มปิดแต่เจมไลฟ์กลุ่มเปิดเหรอ
ไม่ใช่ ปลาร้าไหม
หรอแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน
ไลฟ์นะผมไลฟ์กลุ่มปิดนะ ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมโอเคถูกแล้ว
กลุ่มปิดนี่ไงมันขึ้นอยู่เนี่ยกลุ่มส่วนตัวถูกแล้ว
เออ ใช่ โอเค ตกใจ
ไม่
<laughs> มื้อกลางวันครับผมอ่ะพี่ฟ้า
ตอนนี้ที่ไทยน่าจะ
เป็นไงบ้างได้เห็นปราสาท
หกโมงเย็น
เหมือนนี่ปะ
ทุ่มหนึ่ง
เหมือนสวนสยาม
ทุ่มหนึ่งเกือบทุ่มหนึ่งตอนนี้ที่ไทยทุ่มหนึ่งตอนนี้ที่ไทยหนึ่งทุ่ม
ปราสาท
พี่หนูหนูอยาก
อ่ากำลัง engage ดีกำลัง engage ดี
หนูอยาก หนูอยากไอเนี้ย แอปแอปน้ำแข็งเพิ่มอ่ะ
อะไรนะ
คอมเจลอยู่บนรถเนี่ยเขาจะลงรูป
ใช่เขาเจออยู่อีกที่หนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งนะแฟนคลับ
นี่นี่นี่
<laughs> อ่ะ กล้อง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 ส่วน
พี่แมวเยอะ
ไม่ไม่ใช่
จ๋า
หนูอยากได้น้ำแบบ
แม่
อันนั้นน้ำเอาเพิ่มเหรอ
จริงเหรอ
กับน้ำแข็ง
อันนั้นคือ
ตอนไหน
ไอซ์
อ่า เขาบอกว่ากล้องชัดมาก ใช้กล้อง iPhone สิบสาม ครับกล้องกล้องเจมเอง
นี่จากวัยรุ่น
That one
นี่พิชาพิชากำลังเครียดเรื่อง เรื่องกล้องอยู่
น้ำผึ้งผสมมะนาว
เขาบอก
มีความเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว
เขาบอกเขาสั่งให้แล้วซันกำลังมา
เขาเป็น feel หน้าผักโด่งดู บอกว่าผักทุกคนรู้ ไปกินน้องน้ำตั้งเอตาบะน่ารัก เชฟสไลเดอร์โอ้โหเซ็กซี่ แต่หัวเราะเสียงดังอายเขา เชฟสไลเดอร์โอ้โหเซ็กซี่
แล้วแพนไปนี่ เป็นยังไง
มาบุญนี้นะอุ้ย
Mood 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 ไหน the best
เดี๋ยวรูปประสาทอ่ะ มันมันจึ้งนะ
เอารูปเดียว
แล้วพี่จะได้รูปจริง
คนประสาทแล้วเดี๋ยวรูปรูป
สุดท้าย the best นะ
ถ้าเราเอารูปมาย่าสปอย
นี่ต้องถามอะไรต้องถาม
ที่ดึงอยู่โรงแรม
อ้าวแต่รูปมันไม่ดีเหรอ
พี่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 มีนี่ปะล่ะตัวเสียบการ์ดไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีที่ดูด
มีที่ดูดไหม
เดี๋ยวหยิบให้ที่รถ
มี
ใกล้
ขึ้นรถเดี๋ยวพี่หยิบให้ดูด
เอาเหรอ ดูดอะไร
รูป
โอเค
นาบูนาดี
Gracias.
อะไรอยู่แค่นาดี ไม่วาง พี่ฟ้าวางจานผิดเขาให้วางแบบนี้
เออใช่ตอนชิโร่ฉันก็ว่าแบบนี้
อ่ะพี่ชาได้ยัง
เชื่อแบบนี้หมดเลย
อย่างนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเลยระหว่างรอ
หัวเด็กนะ
แป๊บหนึ่ง อ่ะฮะ
มีอะไรเลยเกิดนะ
เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเอ้ย
วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ลองอาหารสเปน
อ่ะเดี๋ยวให้ดู footage รอระหว่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ
เอาแล้วให้เราช้อนทำไมอ่ะ
แล้วให้เจมพูด
พี่การได้ช้อนหรือเปล่า
สวยละ
แล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วของฉันต้อง
อันนี้กลุ่มปิดที่รักกลุ่มปิดค่ะ
แล้วฉันไม่มีสร้อยฉันมีแต่มีด
แป๊บหนึ่งนะเราให้ดูแป๊บหนึ่ง spoil ก่อน
spoil เนาะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเลื่อนก่อนอยู่ไหนนะ
ฉันมีแต่มีดฉันไม่มีช้อน
เอ้ย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไม่
โอ้โหรูปเยอะ spoil เมื่อกี้
อ่า spoil
เออเออเอ้ยเอ้ย
อ่ะเอ้ย ไม่ใช่ดีก่อน
เอ้ย
อ่ะเรามา spoil รูปกันก่อนดีกว่ามา นี่นี่
เอ้ย
นี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เดินมา
เบอร์มากเบอร์
ก็ไม่โฟกัส
ไม่เป็นไร นี่นี่ มันเบลอร์อะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เห็นรูปเต็ม
ในจงดำ เคยไปงานเขาที่สุพรรณ
ละลายหลังสุดๆเป็นโบสถ์ที่สวยมากๆนะคะ หวังว่าจะสร้างเสร็จเร็วๆนี้
มีคลิปด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้อยู่
เออรอคลิปรอคลิปรูปเป็นล้านเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ได้ มาถ่ายรูปให้กันด้วย
เขามีประเพณีนะ
เอ อ แต่เบลอร์สุดๆทุกคนตอนนี้มันเบลอร์มากพี่ทำอะไรให้ไม่ได้เพราะว่ามันเลื่อนเร็วอ่ะ อุ้ยเอาเป็นคลิปวิดีโอเหรอ
มีคลิปมีคลิป
เออโอ้โห เออเลิศ
นี่นะ
ทำถ่ายทันได้ไงวะ อันนี้หน้าเพจมันเป็นกลุ่มส่วนตัวนะทุกคน
ส่วนตัวนะ
ทำไมทุกคนถึง
เขามีชุดของเขานะจ๊ะเขามีกระดุมเงินมีใด
มันกลุ่มส่วนตัวพี่ก็เห็นว่ามันขึ้น
ส่วนตัวเนาะ
private มันก็ขึ้น private เนี่ยกลุ่มส่วนตัว
อ่าใช่ใช่ทำไม
แต่ว่ามีชอบมีคนพิมพ์มาบอกว่า อันนี้หน้าเพจ
พอพี่เสวลีกันมา
ไม่ใช่
อันนี้อะไรนะ
ไลน์หน้าเพจเราไม่ได้ไลน์หน้าเพจเราไลน์กลุ่มส่วนตัวเพราะว่า เออเออดูพออันนี้คือ
อันนี้คือ
เออ
ตอนนี้อยากได้น้ำแข็งเพิ่ม
สวยสวยสวยเขาบอกว่า coming อ่ะพี่ที่ตามเขาเราเขาบอก coming
ชี ชี eat people ชีกินคนสวย
จี อี people
สวยกินคน
นายอีกฟ้าแล้ว จี อี people อี
แล้วก่อน
อืม
เนี่ยรูปนี้สวย
ภาพไหนภาพไหน
ใช่ไหม
ไหน
spoil แล้วสปอยเลอร์
เออ เบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์ ส่วนคนนี้ยังไม่ได้รูป
พอเหนื่อยแล้วพออันไปเล่นกับคนอื่น
ดูดูในนี้ไม่มีเลยเหรอหมายถึงอะไร
หายไปแล้ว
ไม่ถึงอะไรรูป
มาที่ที่หนูบอกมันยังไม่ได้รูปหมายถึงอะไร
ในนี้อยู่ในนี้หมด
อ๋อเอนี้อ๋อโอเค
จุดจุดรูปอ่ะมันอยู่ในรถ
อ๋อ
ส่วนคนต้องรอ
เดี๋ยวทรมานคนอยู่ตอนนี้ก็ทรมานทุกคนอยู่
รีวิวค่ะ
พี่วิว
รีวิวไปก่อน
<laughs> พี่เจมส์ can you share a little
Can you share a little
can you share
ไหว้ใครอ่ะ
ด้วยใคร
เออใช่ไปไหน
ถ้าโทรมาก่อนก็ได้ตอนนี้
ฉันอยากได้น้ำแข็งเพิ่มอ่ะ
รวยรวย ไวไฟเร็ว
เดี๋ยวรอคลิปนะครับผมถ่ายคลิปไว้อยู่เดี๋ยวรอตัดต่อ
เยอะๆภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
Too much too much หมายถึงเป็นประโยคแบบเสียดสีใช่ไหม
แบบไม่ อยากได้แบบเยอะๆท่วม
อ๋อ อันอันเนี้ย too ใช่ too much มันบางทีมันมีความหมายแบบ
ตอนนี้ชาลอตกำลังทะเลาะกับกล้องอยู่
เอาอะไรพูดมา
ๆไม่หนูอยากรู้เฉยๆเวลาหนู
ไม่มันอยู่ที่บริบทด้วยว่าใช้กับอะไรหรือว่าใช้กับอะไร
หนูอยากได้น้ำแข็งแบบท่วม
อ๋อโอเค I need a lot of ใช่ I need a lot of ice นะฮะ
เอเวอเรสต์
ใช่มัวมัว มัว And
ถ้าเขาผ่านมาเยอะ
อ่าได้
Hollywood
ฮอลลีวูด
first and put the เอ่ออะไรนะ Hollywood
ฮอลลีวูด
Face app
เจ๊แก๊ป
Face app Hollywood one อีเจมาแต่งแบบแต่งกูเป็นใครก็ไม่รู้
ใครเนี่ย
น้ำแข็งเขามันละลายเร็วเนาะ
หรอ
จริงเหรอถ้าผมยังไม่ละลายเลย
อาจจะเป็นเพราะพี่ไซกินหมดแล้วมันก็เลยละลาย
เออ
ไม่แต่ที่เราที่เรารู้สึกไม่ละลายเพราะน้ำมันยังไม่หมดไง
เออ
พี่อยากได้น้ำแข็งแบบท่วมๆอ่ะ
อ่ะ ได้ยัง
พี่แมนบอกเขาให้หน่อยได้ไหมว่าอยากได้แบบท่วม
จริงเหรอ หิวข้าวใช่ไหมพี่ฟ้า
คนไหนเป็น investor ก่อน
ๆนี่คนนี้
อ่าเรียกเขาแล้วแบบว่า can we have more ice uh for
มอรา
อ่า ได้เลยได้เลยแป๊บหนึ่งนะ โอเค ขอบคุณครับ เอาหลบแป๊บ
sun sun eat like full of ice
ป่ามัน บัง มันบังเขาอยากดูพี่ฟ้า
แบบ
เออ
very very
ใช่ ว้าว
พี่จะมีอะไร
ไหนดูสิ
นี่จะเจียว
อ๋อ ไม่ตัวฉัน big very big
แล้ว
He look like giant giant in Doraemon you know
ไม่
you know
giant
ก็ you know อ่ะ
giant in the
มูวี่
Doraemon
โดราเอมอน
you know you do you see Doraemon Giant
ใจแอนหรือโดเรมอน
ไลแอนแอนซูนิโอ แอนของไจแอนที่ไหน
ไดโก
ใจโก
อาจจะเป็นหนู
เป็นไร จะเป็นอะไรเราอะ
เดี๋ยวยิง ปวดฉี่อ่ะ
อ่ะพี่ฟ้าเอ้ยพี่ชายยังไม่ได้เลย ตอนเนี้ย ตั้งค่าไม่เสร็จ หิว หิวข้าว
พี่แวนหรือว่าถ้าเราสั่งอะไรที่เป็นจานเดี่ยวมันจะง่ายกว่า
ไอ โอ เอส หกพันสี่หรอ
บอกเขาไปแล้ว
ปกติมันจะชอบอยู่หมุนๆประมาณเนี้ย
กินสเต็กแล้วแล้วก็
เออ
บอกบอกบอกหมดแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้กันนะ
ไอไอไอโอ ไอ โอ เอส นี่มันเป็นของ เออ เมื่อกี้ฉันเราไปมา
ไม่เห็นมีอะไรมาเลยอ่ะ มันหายลับไป หรือว่าจะเป็นไดนามิ หัวเหม็นแน่คนเลย
ที่นี่นะคะเป็น
<laughs> หิว ไฟกายพี่ยังอยู่ข้างหน้านะ
หิวไหม
อันนี้คือหลุดหนึ่ง
เค เอฟ ซี อยู่ข้างหน้า
ก็คือหลุดหนึ่งไม่หลุดหนึ่งคือซิกเน
จริง
เห็นไหมล่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ แล้วปกติเราจะชอบไปเสิร์ฟแบบ
โอ้ทำไมอยู่ดีไข้หาย อยู่ดีไข้หายไป
เมื่อกี้เราไปปราสาทเลยนะพี่
ฮะ
ปราสาทเลยนะเมื่อกี้
นี่ไงสวนสยามบุรีกรุงเทพ
เฮ้ยอะไรมาไม่รู้มาแล้ว
อะไรปราสาทเนี่ยนะ
สวนสยามบุรีกรุงเทพ
กล้วยทอดกล้วยทอด
หอมังกรทองหอมังกรทอง
It's amazing. So good. They they have เขาจะให้สองคนต่อหนึ่งอันเอาน้องก่อนเลย
ฮะ โอเค
อันหนึงต่อสองคน
มาแล้วมาแล้วข้าวมาแล้วครับ อ่ะพี่ฟ้ารีวิวหน่อย
ไม่ไงตัดสินใจ
ไม่
มันคือ
นี่ไงอันเดียวต่อสองคนเนี่ย
ได้โอเค เดี๋ยวละ
อ่ะแล้วถ้าอยู่ที่เดิมอ่ะ
อ๋อหนูหมายถึงชิ้นนี้แต่พี่หมายพี่หมายถึงว่าจานหนึ่งอ่ะก็คือสองคนเออ
แล้วมันก็มีค่าเท่ากันนะ
อ่ะฮะลองทุกคน เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเคพี่ฟ้าโอเคพี่ฟ้ามา
มา
อ่ะไหนชิมชิมหน่อยชิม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 
ชิม
เราอ้วนคิดว่าอ้วนตัดสินใจผิดแล้วสิ่งที่อ้วนทำก็คือว่า
อ่ะอ่ะให้เห็นทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ยมา
พี่ขอถ่ายถ่ายรูปให้น้องให้หน่อยดิ ถ่ายถ่าย
อ่ะพี่ชาชิมให้หน่อย ไหนชิมหน่อย
อ้วนแป๊บนึงแป๊บนึง พี่พี่เอาถ่ายรูปติดเลยนะ
ร้อนเหรอ ร้อน
เอออะไรนะ
ไม่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่
พี่ฟ้าเป็นไง
อะไร inside what is inside
รสชาติทำไม
อ้วนกล้องเราพูดแบบอ้วนแป๊บนึง
เป็นอ๋อเป็นมันฝรั่งทอดค่ะ เป็นมันฝรั่ง
พยักหน้าคือ อือหือคือ
ฮัลโหล
ครีมมี่ใช่ไหม
พี่ชาเป็นไงรสชาติ
เออก็คือก็คือยังไงก็ตัดสินใจผิดถูก
นิ่งเลย ดูซึมเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงวะ อ๋อ เข้าใจละ มันเหมือนนี้เมื่อคืนพิซซ่าที่เรากินอ่ะ เหมือน เหมือนข้างใน มันมีมันเป็นซอสมาอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อคืนที่หนูพูดอ่ะ
ไม่มีซอส
ทัฟเฟิลอะไรนะ ไอหน้าพิซซ่าที่เป็น
อะไรนะ
หน้าพิซซ่า
ได้เลยได้เลยได้ได้ได้แต่จริงๆชาลอตเอากล้องมาให้พี่
เห็ดหอมอ่ะ ทัฟเฟิลเนี่ยเนี่ยข้างในมัน เหมือนทัฟเฟิล
คืนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปดูให้
อร่อย
ทิ้งกล้องไว้ให้พี่ก่อนเพราะพี่เซ็ตให้ไม่ทันวันนี้
จริง
ได้ ได้แต่ ชาลอตต้อง
ๆ
ได้
เอรันบอกว่าเป็นกล้วยไม่ใช่กล้วย
พี่ ได้ได้ได้
อร่อยอันนี้อร่อย
พี่คิดตังค์นะ พี่คิดตังค์
หนูได้กินหรือยังหนูได้ลองหรือยัง
เหมือนอะไรนะ ข้าวเมา
ไม่หนูต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่มันเหมือนทัฟ เออ
พี่ฟ้าอร่อยไหมแฟนคลับถาม
เหมือนทัฟเฟิลไง
อร่อยไหมพี่ฟ้า เขาบอกว่าให้ป้อนกัน
เอาต่อไปแม่ลองเอาต่อไป
กันต่อไปไหม
อันนี้น่าจะขึ้นชื่อของเขานะ ไม่มันเป็นทัฟเฟิลมันหวานมันมีปลาหมึกปะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันเป็นอะไรครับพี่ฟ้าขอ เออ โทษ
ไม่มีไม่มี
งงแงแล้ว
แฮมเบคอน อืม อะไรอีกนะอร่อย
ขอเองจบ
ว่าเลยอร่อย
อร่อยมาก
Muy bien Muy you, you know อร่อย ก็ yeah the taste good ที่เขาที่มาคือไทย
ฮะ
delicious delicious
สั่งสั่งไม่ได้
Muy rico Muy rico
Muy rico
กินไงอ่ะ
Muy rico นะฮะ เออ
กระดกลิ้นด้วย Muy rico
Rico
Muy rico ข้าวเมามาแล้วหนึ่ง
อืม
คืออะไรอ่ะ
อืม
ฉันได้แล้วฉันไม่รอแล้ว
อืม สวยมาก
คืออะไร
ขอโทษค่ะ
เขาหรือว่า
ห้องน้ำอยู่ไหน
แบบวัน market ไปเลย
Like, you know, just very small, like little things.
กดตะกร้า <laughs> Always all time
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเขารู้ละเขาเขาฟังเข้าใจละเขาไป
สิ่ง
ใช่มันเป็นการ flirt แบบ
สิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ แต่อย่าไปอย่าไปกระพริบตามั่วซั่วนะเขาจะหาว่าเราแบบว่า flirt เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าหา
เหรอ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้แก๊งแก๊ง
ก็ก็มันเป็นเรื่องอาหารไงเขาคำขอบคุณ
แก๊งวัยรุ่นอะ
อย่าไปพร่ำเพรื่อ
พระราชวังแวร์ซาย
กราเซียแปลว่าอะไรครับ อ๋อ
ใช่ป่ะ
ข้าวเม่า
อิ่มแล้วสองอันอิ่มเลย
ชิมแล้วเธอลองบอกว่ามันคืออะไรฉันจะบอก อ่ะเธอว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เติมมาหมด
ทัฟเฟิลเหรอ
ได้ยัง
เต็มแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรครับผม ผมมันหนักผมเจ็บมือ
มันเจ็บเจ็บมือเหรอ
เอ้ากำลังจะตอบเลย
อ๋อ
บาซิลิกา
ขอลอง
มีแค่นี้นะกับข้าวมีแค่นี้แหละ
เออ นี่ไม่ชอบเหรอ
มีแค่นี้แหละพี่
ขอยืมชาร์จได้ไหมอ่ะ
บาซิลิกา
สวนสยามทะเลกรุงเทพ เปล่าปราสาท ไม่
ก็
ถามถามพี่ปักว่าปราสาทเนี้ยชื่ออะไรพี่ปักบอกว่าสวนสยามทะเลกรุงเทพ
เดี๋ยวเลิศนะไปไหนขอชาร์จหน่อย
พระราชวัง
พระพระราชวังอะไร
แวร์ซาย
แวร์ซาย
ไม่ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เหรอมงมงมงเระ
ไม่ตาโต
หอย
วันมอ
แต่อร่อยนะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขากินอย่างนี้กัน
กินข้าว
ฝรั่งกิน
เป็นกล้ามเป็นอะไร
ไม่ เมื่อกี้จะตีบาร์
โล โลโล รอเรือ เออ จิเกียโร
What what is mean España?
คือคนสเปนจะเรียกตัวเองว่าเอสปันยา
เอสปัญญา อันนี้ปานินญา
See, uh, Miss Grand Spain
ยาก
ปัญญา
มีก็บอก
when she she do it
Her country.
Yeah,
ฮะ
ไม่ได้ทานไข่ ชีสอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่แอบแอบกินเยอะแอบเค็ม
What else can you teach her? Ah, uh, Ingfa.
นี่ ต้องมาเลยนะ
Ole. Ole.
Ole.
That is something that, like,
โอเลย ไวเรเดีย
um, if you like something, you say, Ole.
Ole.
Yeah. Or you say,
โอเลไวเรเดีย
มันแปลว่าจักรแลเลยเลยไว้เรเดียเลย
um, um, or what else?
แต่ไม่รู้ใช้ภาษา ลาตินคำนั้นไม่ไม่ได้ใช้แบบ
อืม ที่ไหน อ๋อไม่ก็นี่เป็นสเปนไง
Because they ordered before.
สเปนเป็นคนเอาภาษาและวัฒนธรรมไปเผยแพร่ที่ลาตินอเมริกา
อ๋อนี่คือต้นฉบับที่นี่เหรอ
ต้นฉบับอยู่นี่ก็คือตอนที่เขายุกล่าอาณานิคมใช่ป่ะมันจะมีอังกฤษกับสเปน และโปรตุเกสสามประเทศที่เป็นเจ้าแห่งเรือ
They work here at the bar and
เขาก็เลยพา คนที่มีเนี่ยคนที่มีแบบเขาเวลาเขาดั้งเรือไปทีเขาก็จะมีหมอสอนศาสนา แล้วก็เป็นพวกเผยแผ่วัฒนธรรมการปกครองสร้างเมืองอะไรเงี้ยไปไปลงพอไปจอดลงที่ลาตินอเมริกาเหมือนกันเหมือนเดิมก็ไปฆ่าคนพื้นที่ เราก็เผยแผ่ภาษาของตัวเองให้เขาได้มีภาษาใช้อะไรเงี้ย ผ่านการนับถือศาสนา มันก็เลยทำให้ลาตินอเมริกาทั้งหมดเลยอะพูดภาษาสเปนยกเว้นแค่ประเทศเดียวคือบราซิลที่พูดโปรตุเกสเพราะ โปรตุเกสไปลงที่บราซิลแค่นั้นเลยทุกคนก็เลยพูดภาษาโปรตุเกสที่บราซิล
แล้วคนพูดภาษาไทยล่ะ
เขาจะภาษาไม่มีใครมาลงเลยค่ะก็เลย อยู่ตรงนี้
C
แล้วตรงนี้เออใช่
C.
ประมาณนั้น
ไอซี
อืม จะหลับแล้วเนี่ยพี่มาพี่
จะหลับแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราไป
ชาเนาะอืม ก็เลยจะมีเหมือน ที่ไทยแล้วก็ อ๋อนี่อะไรอยู่เหรอ
อะไรอยู่
อุ้ยแต่แล้ว
<laughs> สรุปกันอยู่ โอเค ลงเลยไหมเดี๋ยวค่อยไลฟ์ตอน
ตอนอาหารมา
ตอนตอนตอนเดิน ดีกว่าไหมเนาะโอเค
ตอนอาหารเออตอนอาหารมา
โอเคได้
เออ
อ่ะพี่ฟ้าลาหน่อย นิดนึง อะไร
ลาแล้ว
โอเคครับ ไปบ๊ายบาย